FSMART นะครับ FSMART ยังไม่ได้ประกาศงบใช่ไหมนั่น
ยังครับยัง จะประกาศงบในวันที่สิบตอนพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด ครับวันพฤหัส
ครับ
ตู้บุญเติมตู้บุญเติมนะครับวันนี้เป็นหุ้นเด่น ก็ ธุรกิจหลักของเขาเนี่ยก็คือเป็นยังเป็นตู้บุญเติมอยู่ซึ่งมีแสนสามหมื่นตู้ทั่วประเทศนะครับก็โน้ตไว้นิดนึงว่าคาดว่าใน คิว สาม เนี่ยก็อาจจะโดนสะดุดบ้าง ก็สะดุดบ้างเล็กน้อยเพราะว่า คิว สาม เนี่ยก็โดนปิดแคมป์คนงานไปแล้วก็ต่อเนื่องด้วยมาตรการปิดเมืองอีก ก็ทำให้กระทบกับกลุ่มลูกค้าหลักของเขานะครับแต่ว่าไฮไลท์ของตัวเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ตู้บุญเติมเพราะว่าแต่ว่าอยู่ใน
ครับ อืม
ธุรกิจใหม่ของเขาก็คือตู้เต่าบินซึ่งเป็นตู้กดเครื่องดื่มชงสดนะครับเป็น New S-Curve ใหม่ของเขาซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงเฟสของการขยายขยายตู้อย่างอย่าง
ครับ
รุนแรงมากนะครับคือเป้าเขาปีนี้อยู่ที่พันตู้ ปีต่อไปอยู่ที่หมื่นตู้แล้วก็ปีสองพันยี่สิบสามอยู่ที่อีกหมื่นตู้ก็รวมทั้งสามปีเนี่ยก็อยู่ที่ สองหมื่น ตู้นะครับในภายในปีสองพันยี่สิบสาม
ครับ
นะครับ ก็ย้ำอีกทีว่าจุดเด่นของตู้เต่าบินเนี่ยก็อยู่คืออยู่ที่ความยากของเขาไม่ว่าจะเป็นความยากของการ สร้างระบบของการจัดการวัตถุดิบของเขาเพราะว่าตู้เป็นการชงสดเพราะงั้นเนี่ยวัตถุดิบต้องเติมตลอดเวลาตู้ไหนหมดก็ต้องรีบไปเติมนะครับ
อืม ครับ
ส่วนอีกส่วนนึงเนี่ยก็จะเป็นความยากในเรื่องของกลไกในตู้ เพราะว่า คือเป็นชงสดในตู้เนี่ยมันทำให้การที่คู่แข่งจะ
ต้องสั่งงาน
สร้างเนี่ยเขาก็ต้องใช้ระยะเวลาส่วนระยะเวลาไปพอสมควรเลยเพราะว่าในของ Force ของ Force Vending ของ Force Vending เองเนี่ยเขาก็มีบริษัทแม่ของเขาซึ่ง Force Corporation ซึ่งเขา สร้างมี patent มีอะไรเยอะแยะหมดเลยเข้าใจว่ามีประมาณยี่สิบกว่า
ครับ
patent เนี่ยเพื่อที่จะสร้างตู้เต่าบินนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งที่นำเข้ามาแล้วเอามาขายเอามาเปิดให้บริการเลยเนี่ยจะทำได้ยากเพราะว่าค่าบำรุงรักษามันจะเยอะมาก
อืม
นะครับก็เป็น
ครับ
สองข้อที่ที่ทำให้เป็น competitive advantage เหนือคู่แข่งคนอื่น นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง assumption ที่เขาตั้งเป้าไว้ว่าเต่าบินควรจะเป็นเท่าไหร่ คือทาง FSMART เนี่ยเขาตั้งเป้าว่าที่ สองหมื่น ตู้แรกเนี่ย ให้ assumption คือ จำนวนแก้วต่อตู้ที่ขายได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบแก้วต่อตู้โดยราคาเฉลี่ยต่อแก้วเนี่ยอยู่ที่สามสิบห้าบาทซึ่งเราคิดว่ามันยัง ไม่ได้สูงมากคิดว่า achieve ได้ในใน
อืม
สองหมื่น ซึ่ง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะน่าจะมากกว่านั้นด้วยเพราะว่าตอน pilot test ของเขาเมื่อต้นปีเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยประมาณห้าสิบแก้วต่อตู้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็น
ครับ
upside ในอนาคตนะครับ
อืม
ก็ valuation เนี่ยเราให้อยู่ที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับก็ประกอบไปด้วย มูลค่าของตู้บุญเติมที่ สี่บาทเจ็ดสิบ แล้วก็มูลค่าของตู้เต่าบินอยู่ที่ แปดบาทแปดสิบ นะครับแนะนำซื้อเป็น
ครับ
เป็นเก็งกำไร New S-Curve ของเขาในอนาคตครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาของตัว FSMART เนี่ยไต่ระดับขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็ pattern นี้จริงๆเป็น pattern ในทางเทคนิคที่ค่อนข้างดีนะคือด้านบนเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะชน สิบสอง บาท สิบเอ็ดบาทแปดสิบ แล้วยังไม่ทะลุแต่เวลาพักฐานลงมาเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะมีการยก low ขึ้นมาตลอดนะครับรอบแรกลงมา สิบ บาท เก้า บาทไปแต่หลังๆเนี่ยลงมาแล้ว อยู่ที่ประมาณสัก สิบ บาทหกสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแนวโน้มว่า ในระยะถัดไปเนี่ยจะสามารถทะลุ สิบสอง บาทขึ้นไปได้นะครับวันนี้ก็เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นเนาะแล้วก็อย่างที่นันบอกคือ คิว สาม เนี่ยกำไรทุกคนเนี่ยสะดุดหมดแหละทั้งตลาดนะเพราะว่าเจอ Lockdown กันไปแต่ว่า ตั้งแต่ คิว สี่ เป็นต้นไปเนี่ยก็จะกลับมาฟื้นตัวอย่างแข็งแรงนะครับ FSMART ก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะแล้วก็ในแง่ของ พี อี ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงอะไรนะครับก็ประมาณสัก สิบ สิบ กลางๆเนาะราคาเป้าหมายย้ำอีกทีนึงนะครับ สิบสามบาทห้าสิบ สำหรับ FSMART นะเลือกเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้นะครับ